สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเตาย่างนะครับ เป็นเตาย่างที่มีการเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับ ก็สวยงามน่าใช้คือตัวที่เห็นอยู่ตัวนี้ฮะ นะครับ อันนี้เนี่ยผม เรียกตามความยาวแล้วกันเนาะ นะครับ ความยาวของเขาเนี่ยจะประมาณ 85 เซนนะครับ นี่นะครับในกล่องเขียนไว้เลย 85 เซนนะครับ เลขตรงกลางนะฮะนี่นะ ครับทรงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมเรียกว่าเตาย่าง 85 เซนนะครับ ก็คือหัวจดท้ายนะครับ 85 เซนติเมตรนะครับ ส่วนตะแกรงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 65คูณ30 นะครับ ตะแกรงอย่างเดียว 65คูณ30 นะครับ ตัวนี้โมเดล change ยังไงนะก็คือ จะเห็นว่าคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้นะครับทรงจะไม่ใช่ทรงนี้นะครับ จะเป็นทรงอื่นนะครับ การเจาะรูระบายอากาศเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยจะมีการทำคล้ายของยี่ห้อไทยบราเวอร์นะครับ รูระบายอากาศของไทยบราเวอร์เนี่ยจะยาวกว่านะครับ จะยาวและทึบนะครับ แต่ของบิ๊กซันเนี่ยจะเจาะมาใหม่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นถี่ขึ้นนะฮะ นะครับ เป็นถี่ขึ้นแต่ไม่ติดกันนะครับ เดิมทีเนี่ยเจาะแค่ ทรงกลมๆอย่างเดียวนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเจาะมาทรงนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือโดนน้ำเนี่ยน้ำไม่เข้าเลยนะครับ จะเห็นว่าเหมือนกันสาด ที่บ้านนะครับ ก็คือน้ำมาจากข้างบนเนี่ยจะเข้าไม่ได้นะครับ จะไหลลงอย่างเดียวนะครับ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากเลยนะครับ ใส่ใจลูกค้าดีมากนะครับแบรนด์นี้ นะครับ ก็ทรงสวยนะครับ เงางามน่าใช้เดี๋ยวมาดูมุมอื่นนะครับ นี่นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นทรงนี้นะครับ คือเจาะลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่ต่อแก๊สเข้ามานะครับ ถ้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับ ย้ำเลยนะครับ ใช้หัวแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะไม่รู้จักหัวแรงดันต่ำนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือหัวปรับแรงดันต่ำทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ จริงๆมีหลายแบรนด์มากนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เวลาซื้อเนี่ยถ้ากลัวซื้อผิดนะครับ บอกคนขายว่าเอาหัวปรับแรงดันต่ำนะครับแรงดันสูงเนี่ยหัวก็จะสูงกว่านี้นะครับ สูงกว่านี้เยอะเลยนะครับ เป็นปลายแหลมๆข้างบนนะครับ หรือถ้าพออ่านภาษาอังกฤษได้นะครับเขาจะเขียนว่า low pressure นะครับ low pressure นะครับก็คือแรงดันต่ำนะครับ นี่ครับเขาจะมีบอกนะครับเขาจะเขียนว่า LPG นี่ฮะ LPG low pressure นะครับ เห็นไหมฮะมีคำว่า low pressure หมดเลย low pressure regulator นะครับ ก็ของ Lucky Flame นี่280 บาทนะครับ อันนี้แบบ อันนี้หัวปรับและข้องอในตัวนะครับ ของ SCG นะครับ SCG คือยี่ห้อนี้ นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าท่านที่ใช้ปิกนิกนะครับแนะนำให้ใช้แบบนี้สะดวกนะฮะ ถังปิกนิกเนี่ยต้องต่อแบบนี้นะครับ แต่ราคาก็จะแพงกว่าหน่อย นะครับ ถ้าเป็นถัง 7 กิโลก็ใช้ได้เลยคือตัวนี้นะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับฝั่งนี้จะเป็น Lucky Flame ครับ Lucky Flame ทั้งคู่เลยนะฮะ นะครับ อันนี้ชื่อรุ่นของเขานะครับ 336 นะครับ นะครับมันมีหลายรุ่นอยู่นะครับ อันนี้ 326 นะครับ กล่องเหลืองเนี่ย 326 นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เน้นคำเดียวก็คือ low pressure นะครับ เวลาซื้อนะครับ จะได้ไม่ซื้อผิดนะครับ คือแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ ใช้กับเตาปิ้งย่างพวกนี้ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ ไม่สามารถใช้แรงดันสูงแบบร้านอาหารตามสั่งได้นะครับ เดี๋ยวหัวเตาจะแตกนะครับ ก็ถ้าไปซื้อร้านไหนก็ตามนะครับ ถ้าคนขายเขาจัดมาให้นะครับ แสดงว่าเขากลัวของมันเสียนะครับ ก็ใช้ตามที่เขาจัดมาแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัวเตา 85 เซนนะครับ สองหัวซ้ายขวานะครับ ยกตะแกรงขึ้นจะเห็นหัวเตาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ ยกให้ดูนะครับนี่ฮะ นะครับ หัวเตานะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ สำหรับที่ ขายมานานนะครับ มีลูกค้าติดอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเหมาะนะครับ ก็ที่ผมรีวิวบ่อยจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้จะขายดีนะครับ ถ้าเหนือกว่าตัวนี้ไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ รองลงมานะครับข้างล่าง ตัวนี้นะครับ ความแตกต่างเห็นชัดเจนนะครับ นี่ฮะ อันนี้ตะแกรงกว้างมากครับ แต่มาดูอันนี้นะครับ อันนี้จะตะแกรงแคบนะครับ คือถ้าวางลูกชิ้นเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าวางหมูสะเต๊ะหัวชนกันเนี่ย ก็พอดีเป๊ะเลยนะครับ สันนิษฐานว่าคนดีไซน์น่าจะดีไซน์มาแบบนี้นะครับ ก็คือวางหมูสะเต๊ะเนี่ยสองไม้ นะครับนี่ข้างหนึ่งนะครับ นี่ข้างหนึ่งพอดีเลยนะครับ คือไม่ร้อนไม้ปิ้ง แต่ไปร้อนที่หมูแทนนะครับ อันนี้นะครับ ผมเรียกมันว่าเตาหน้าแคบครับ คือมันหน้าแคบนะนี่ฮะเขาทำมาแคบนะครับ เหมาะสำหรับน่าจะเป็นลูกชิ้น ม้วนเดียวจบนะครับ คือไม้ยาวๆไม้ละ10 บาทนะครับ กับหมูสะเต๊ะปิ้งในสองข้าง นะครับ หรือปลาหมึกไม้ยาวก็พอดีเลย นะครับ โอเค ส่วนรุ่นอื่นเดี๋ยวผมมาแนะนำในรอบต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ยาวแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ